อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเป็นแฟน Marvel อยู่แล้วใช่
ใช่ใช่
ก็ดูทุกทุกทุกเรื่องเลยค่ะ พอพอเป็นเรื่องนี้ก็ตื่นเต้นหนักกว่าเดิมด้วย เพราะว่าหนูเป็นแฟน Miss Marvel อยู่แล้วด้วยน้องน้องเป็นแฟนใครนะ
เอ่อมอนิก้า
ใช่ แล้วพอมาได้รวมกับเอ่อมันมันก็ทำให้แบบโอ้เป็นเป็นพลังหญิงเป็นตัวแม่่มามากอบ
อ่า ใช
กู้
strong woman อยู่ด้วยกัน
ใช่ ใช่ค่ะ อดใจรอไม่ไหวแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
มากๆเลยค่ะ
จริงๆเราชอบหมายถึงอยากเป็นตัวไหนถ้าได้เป็น
อืม
โอ้
<chuckles>
ยากจัง เป็นเป็นกัปตันมาเวลก็ได้
กัปตันมาเวลเหรอ
โอ้โหเออ
ว้าว <chuckles>
เออ
แบบว่าอยากเป็นคนเข้มแข็งแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เขาอยากเป็นคาร์ล่า yeah like ชอบชอบเขามากๆเขาสวยแล้วเขาเก่งแล้วเ
เออ
อืม
ป็นนักแสดงที่เก่งมากค่ะ
อ่ะฝากให้ติดตามคนที่ชอบหนังแนวแบบว่าเป็นผู้ช่วย
ก็ฝาก The Marvel ด้วยนะคะ เข้าโรงวันที่
yeah
แปด พฤศจิกายนนี้ค่ะสามารถจองตั๋วออนไลน์ได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ไปดูกันเยอะๆนะเดี๋ยวโดน spoil นะ
ใช่
อ่ะมาถึงหนังเรา
<laughs>
fitting ไปแล้วเป็นยังไงบ้างกับภาพที่ออกมาหลายคนแบบโอ้
โอ้
หนังเหรอคะ
<chuckles> น่ะ
ปิ่นปิ่น
ปิ่นภักดิ์อ๋อซีรีส์
ปิ่นภักดิ์
เออซีรีส์อ่ะ
ซีรีส์
อ๋อ
หลายคนรู้สึกว่าโอ้พีเรียดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ
<laughs>
อก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีการปรับปรุงแก้ไขส่วนต่างๆค่อนข้างเยอะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็เวิร์กช็อป
เยอะ
หนักมากๆอืม
มากๆทั้งทั้งสองเรื่องเลยค่ะตอนนี้เวิร์กช็อปทั้งยูเรนัสแล้วก็ปิ่นภักดิ์ไปด้วยกันค่ะ
ไม่งั้นเอาเอาซีรีส์ก่อน
เอาปิ่นภัก
เอาปิ่นภักดิ์
เป็นยังไงบ้างเห็นบอก
ดิ์ก่อนโอเค
ก่อน
ต้องปรับปรุงหรือว่าต้องยังไงยังไงบ้าง
คือมันมีเรื่องที่เราภาษาก็ยากค่ะเอ่อเสื้อผ้าหน้าผมก็ต้องเหมือนอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดใช่พอทีนี้เราปล่อยภาพ fitting ไปใช่ไหมคะก็ต้องมาคุยกันว่า
อ่า
feedback เกิดอะไรขึ้นบ้างก็ปรับปรุงเหมือนเดิม
ตรงไหนดีตรงไหนที่ต้องปรับปรุง
จริงๆ feedback มันมียังไงบ้างพอกลับมาที่เรารู้สึกว่าจะต้องเพิ่มเติมหรือว่าปรับเปลี่ยน
อืม
อืมก็มีเรื่องเอ่อหน้าผมเนาะใช่ค่ะอาจจะต้องแบบเอ่อให้เข้ากับหน้าเรามากกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนภาษาเราก็จะต้องปรับปรุงอยู่แล้ว
ใช่นะ
อ่า
<laughs> เพราะว่าเป็น period ก็แอบ
<laughs> ใช่ อ่าเอ้ยแต่จริงๆน้องไปเวิร์กช็อปภาษามาแล้วหนึ่งร
ยาก
<laughs>
อบสนุกดี
ได้ไหมมันเข้าปากเราไหมเบค
ค่อยๆไปค่อยๆไปก็ครูเขาให้การบ้านมาฝึกค่อนข้างเยอะที่ต้องพูดกับตัวเองเยอะเหมือนกันแต่
<laughs>
อืม
ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะใช่
อะไรอีกทีอ่ะติดตรงไหนลูก
โอ้ยากค่ะขนาดหนูเป็นคนไทยหนูยังรู้สึกว่า
<laughs>
ยากมากๆเพราะว่าคือมันมันเป็นราชาศัพท์ด้วยแล้วก็เป็น
Yeah.
period แบบ
อ่า
สมัยก่อนด้วยก็มันจะมีบางคำที่เราแบบอ่ะพูดถูกหรือยังนะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่เข้าปากก็ต้องต้องต้องค่อยๆฝึกก็จะเข้าปากมากขึ้น
Oh yeah.
อ่ะแล้วอย่าง look อะ look ที่ fitting ไปทำไมจะต้องแบบเพิ่มเติมหรืออะไรมันเป็นอะไร
อ๋อ คือมันเป็น feel ว่าแบบมันจะมีหลายๆ character ใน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 ซีรีส์ก็จะมีทั้งตอนเด็กด้วยแล้วก็ตอนโตด้วยอาจจะปรับให้รู้สึกว่า
อืม
เกิดความแตกต่างมากขึ้นแบบ อ๋อ โอเค อันนี้เด็กนะ แล้วก็อันนี้โตแล้วค่ะอะไร
อืม อาจจะยังไม่ชัดว่าตอนเด็กแล้วก็โต
ใช่ ใช่ feel นั้นค่ะ
อืมเอ็มบอกตอนแรกจะถ่ายต้นเดือนพฤศจิกาแต่ตอนนี้คือเพิ่งเวิร์กช็อป
กา อ๋อ but เอ๊ะ
จะ จะถ่าย Pilot แล้วนะ
เอ๊ะ พูดได้แล้วใช่ไห
อ่าอ่า
<laughs> พูดได้ค่ะ
ม
พูดได้
อ่ะพูดไปแล้วจ้ะ
<laughs> ใช่ ๆ คือจะถ่าย Pilot แล้วก็ก็ตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นมาก ๆค่ะ
ถ้าจริงมันต้องแยกส่วนประสาทกันยังไงหนังก็ต้องหนังก็คือเป็นออกนอกโลกไปเลยนะอันนี้ก็คือย้อนยุคก็ไปเลย
โอ้
Yeah.
ยากมาก ก็คือหลัง หลังจากนี้พวกหนูไม่มีช่องว่าง แล้ว มีเวิร์กช็อปแล้วก็ผลัดวันกันไปเรื่อย ๆ ค่ะ
แล้วเวิร์กช็อปแต่ละอย่างคือไม่เหมือนกันสัก
ไอ้ที่คือยูเรนัสกับกลิ่นเมื่อคือพร้อมกันเลยเหรอ
พร้อมกันค่ะ
พร้อมกันค่ะ
หนุ่มแยกประสาทยังไงอะลูกอีกเรื่องหนึ่งมันก็คือนอกโลกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เลยค่ะ
เออทำ ทำเต็มที่ ทำเต็มที่ค่ะ
จริงๆกังวลไหมกับคนกับการที่มันต้องสวิตช์สองเรื่องพร้อมกัน
อ๋อ กังวลแต่ว่าแบบ
กังวลอยู่แล้ว
แค่ทำเต็มที่พอแล้ว Yeah ก็แบบตั้งใจ ตั้งใจทุกครั้งที่ไปเวิร์กช็อป ทำการบ้านอะไรที่ครูเขาเซต แล้วก็ทำเต็มที่แค่นั้นเลยค่ะ
กดดันนะเพราะเพราะมันจะต้องแบบว่าเป็นผลงานที่หลายคนรอคอยทั้งสองเรื่อง
ดัน
กดดันไปที่ไหน
กดดันอยู่แล้ว
กดดันกดดัน
กดดันไปที่
<laughs>
ค่ะ
ไหนเนี่ย
กดดันอยู่แล้วค่ะ
เออจริงๆเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่
อ้อ
ปีหน้าเลยปีหน้าเลยค่ะ
ปีหน้าเนาะ
ทั้งสองเรื่องเลยป่ะเนี่ย
ทั้งสองเรื่องค่ะ
ทั้งสองเรื่องค่ะ
จริง ๆ ตั้งใจอยู่แล้ว <laughs> ก็ตั้งใจอีก
Yeah.
ตั้งใจแล้วก็เต็มที่แน่นอนค่ะ
Yeah.
ทั้งสองเรื่องเลย
เขามีกำลังใจน่ารักให้เราทุกๆวันเลยค่ะ
อืมใช่ค่ะ
โอ้
อะไรนะคะ
งานอิเวนต์
งานอีเวนท์ที่ต้องออกงาน
อ๋อ
โอ้น้อยลง
อื่น
น้อยลงค่ะน้อยลง
น้อยลง
เพราะว่ามันเวิร์กช็อปแล้วก็ถ่ายเลย แล้วเหมือนอาทิตย์หนึ่งเราอยู่กับการออกกองทั้งหมดเลย
ใช่ ไม่ออกกองก็เวิร์กช็อปประมาณ
เวิร์กช็อป
ๆเอออย่างนี้ก็คือแจ้งให้เป็นแฟนให้ทราบล่วงหน้าเลยว่า
นี้ค่ะ หายไป
อยู่นี่แหละ
อ๋ออยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ อยู่นี่ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อย
<laughs> อยู่นี่ อยู่นี่ เดี๋ยวอ่ะอ่ะรอ รอ รอชมผลงาน ใช่ค่ะ
Yeah.
แต่ก็จะมี fan meet ไปต่างประเทศบ้าง
เหลือเหลือกี่ประเทศที่ต้องไป
เออ
หลายอยู่นะ
สามมั้งคะ ที่ ที่ ที่เห็นในตารางก็น่าจะสามประเทศ
คือก่อนสิ้นปีนี้ป่ะ
สิ้นใช่สิ้นปีนี้แล้วก็ปีหน้าเลยค่ะ
ที่ปีนี้
อย่างนี้คือไอ้สองเรื่องนี้มันจริงๆมันต้องไทม์ไลน์มันใกล้กันหรือว่าจริงๆมัน เออหมายถึง
ตอน on เหรอคะ หนูว่า
ก็ใกล้แหละเนาะ
หนังน่าจะมาก่อนนะ
คิดว่าหนังมาก่อน
ชอบการที่คุยกัน
<laughs> มาปรึกษาก่อน ใช่หรือเปล่า
เออ
ไม่รู้
เออ
เออ
น่าจะ น่าจะหนังมาก่อนค่ะ แต่ก็ใกล้ๆกัน
อ๋อแสดงว่าปีหน้าเห็นเราสองคนแบบเต็มๆจุกๆอ่ะฝากแฟนคลับที่เป็นกำลังใจให้เราหน่อยว่าเออไม่ได้หายไปไหนแต่ยังอยู่ อ่ะ
ก็ ฝากพวกเราฟรีนเบคกี้ด้วยนะคะก็คิดถึง่ทุกคนเหมือนเดิม
ใช
แล้วก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็ยังอยู่ อยู่ อยู่ในใจของทุกคนเหมือนเดิมค่ะ
พวกเราก็จะตั้งใจ
<chuckles> ใช
ทำผลงานออก่มาดีๆนะคะ ก็รอนิดนึงนะคะอดใจอีกนิดนึง
ใช่สม สมการรอคอยแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
คร
อินัเสิร์ตกันลูกอืม
บ